โอเคครับทุกคนก็กราบกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้ว ซึ่งเราก็อยู่กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ หกสิบสาม เป็นการเปิดตัวของ Astro Titan Camera ครับทุกคนนะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจไอ้หลอขาวนี่คือผมเผลอกดเลื่อนนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจแต่ยังไม่เห็นอะไรเยอะหรอกนะครับ ซึ่งทีนี้เราจะมาดูกันว่าจะมีเรื่องบ้างคลิปสี่นาทีผมจะรีบอัดนะ เพราะว่าผมจะไปตัดคลิปต่อนะครับ โอเค มารับชมดีกว่าว่าในตอนนี้จะมีอะไรบ้าง มาครับ เปิดเรื่องมาก็จะเป็นผมขอเรียกพี่โรสนะ เพราะว่าในตอนที่แล้วไอ้เจ้าสปีกเกอร์แมนอะไรดีดๆ ผมลืมชื่อแล้ว มันเหวอนะครับ หูย พี่ใหญ่เราอัปเกรดได้เท่อยู่นะ แล้วก็ผมไม่ได้เปิดซับนะ ผมเช็คซับแล้วมันไม่มีซับไทย ในรอบนี้ไม่รู้ทำไม โอ้โหพี่ไททันแคม โอ้โหแม่ง เท่จัด อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้ย ดึงเลย ปกติเขาไม่น่าดึงหรือเปล่า ปกติพี่ไททันแคมไม่โหดขนาดนี้นะ เขาก็ยังพอมีเป็นผู้เป็นคน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย จะบีบเลยเหรอ ซอฟ อ๋อแบบ จะ จะแบบแลกเปลี่ยนใช่ไหม ก็คือแบบเอาตัวฉันไปแทนปะ โอ้โห พี่โล้นเกือบตายครับ โอ้ยแล้วนี่ไง เจอผมไปที อุ้ย toxic อะไรอ่ะ พ่นเป็นหมอกเหรอครับ พ่นเป็นควันเลย toxic ไอตัวท็อก ไอตัวพ่นพิษนะ แต่รอบนี้เป็นพ่นเป็นควันวะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย แม่งหลบได้แบบดิจิตอล ฟิกเกอร์โยก ฉันน่าจะแคมโคตรโหด เอ้ย มาเฟีย บอส มาเฟียครับ มาเฟียทะเลส เอาแล้วยังไง แต่พี่ไททันแคมแม่งยังโหดเลยนะ โอ้โห อัปเกรดมาคือพร้อมรับมือจ้าทุกคน อุ้ย มันมีซอ ยังไงครับ โลบาเรียกันไป โอ้โห เป็นทุกอย่างเลยปะเนี่ย อ่ะมีดาบอีก พุ่งเข้าไป เชือก โอ้โห เชือก โอ้โห วิ่งมา ตัดไปเรื่อยๆ เอา โอ้โห สปีกเกอร์อาด โอ้โห มันมีกี่อย่างวะเนี่ย อุ้ย ตัวอะไรอีกเนี่ย สไตรเดอร์ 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 สกิบิดี้ เอาแล้ว อุ้ย มีของทีวีแมนอีกเหรอ อุ้ย มันไม่ใช่ทีวีแมนแล้ว มันถอดทั้งตัวเลย มึงมีกี่ มึงมีกี่แบบเนี่ย Astro Speaker Camera อันนี้ผมนับทีวีได้ไหม มันถอดทั้งตัว นับได้แหละ โอ้ย นี่ขึ้นเสียงอัดเข้าไปครับ โอ้ร่างนี้มันสุดโหดที่สุดแล้วปะเนี่ย โอ้แต่ถ้าฝั่งซอมบี้มันได้เป็นพวกไปนี่ก็ย่ำแย่นะทุกคนโอ้โห เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งสวยสวย อะไรไอ้พวกนี้น่าสู้กับอะไร สู้กับไอ้ toxic หรือเปล่า เพราะว่า อะไรอ่ะ นี่คืออะไรครับ อุ้ยขนลุกคนดูมันคืออะไรวะ มันน่าเกลียดน่ากลัวจัง เหมือนหนอนอะไรก็ไม่รู้อ่ะอุ้ย เอาเอาสปีกเกอร์แมนนี่ยิงอีกเอาเอา เอาเอาอุ้ย โอเคครับใครพี่โลนช่วยไว้ เกือบโดนนะตะกี้นี้สำหรับพี่ชาโดเราโหสปีกเกอร์แมนโดนเก็บหมดมันคือตัวอะไรอ่ะ อุ้ย หลังๆคุณ MonsterUp ทำน่ากลัวขึ้นน่ากลัวขึ้นแล้วนั่นน่ะ อุ้ยนี่เหรอเจ้าของ ออยท็อกซิกนี่ เจ้าของคือด็อกซิก เฮ้ยวิ่ง โดนกิน แต่เขาไม่ติดเชื้อนี่ ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะเอาออกมาได้โอ้โหกัดขาขาดเลยหรือ เอ้ยทำไมฉากนี้เหมือนเอเลี่ยนเลยวะ เดินกัด เอาแล้วครับตอนหน้าจะเป็นยังไงนะติดตามชมกันได้นะครับ MonsterUp เริ่มทำน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแต่ผมรู้สึกมันไม่เข้มข้นเท่ากับเมื่อก่อนนะผมรู้สึกงั้น ตอนนี้ MonsterUp ผมเมื่อก่อนผมชอบเยอะนะแต่ตอนนี้เริ่มตก drop ๆมาหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย